ค้อนเคาะก่อน เอาค้อนมาด้วย
พอใช้ค้อนเคาะปลุกเกลียวให้ตื่นหน่อยเดียวนะครับน้ำถึงกับฉีดทะลักออกมาก็อย่างว่านะครับน้ำหยดทุกวันหินมันยังกร่อนเป็นเรื่องราวของน้ำบาดาลนะครับวันนี้หลักๆเลยก็คือเจ้าของท่านเอาน้ำบาดาลมากรองแล้วเอาไปใช้ในกิจกรรมต่างๆมากมายหลักๆก็คือการซักผ้าด้วยนะครับคือประมาณว่าเอามาอุปโภคแต่ไม่ได้บริโภคนะครับแต่วันนี้ปั๊มน้ำบาดาลตัวเดิมหรือ submerse ได้น็อกไปแล้วนะครับพวกเราเลยมากันที่นี่นะครับมาเปลี่ยนปั๊ม submerse กันใหม่ โดยที่ความยาวโดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบหก เมตรนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าดูดแรงจนตะแกรงหายไปเลยหรือว่าตะแกรงร่วงหายตรงไหนแต่ที่แน่ๆขอ test อีกทีได้ไหมครับเผื่อจะกลับมาใช้งานได้ใหม่
เงียบกิ๊บ
โอเคครับเปลี่ยน เป็นเรื่องราวของปั๊มบาดาลหรือ submerse ที่ทีมงานน้ำบานนำมาฝากกันวันนี้นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับน้ำทุกหยดมีความหมายมีคุณค่าช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาให้ถึงลูกถึงหลานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวีดัสสวัสดี
โอ้โห หางคิ้วเลยนะเนี่ย